สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ภาพตลาดโดยรวมนะคะ ก็จะเห็นว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยเปิด gap ในทางลง ลงมาแล้วก็ยังลงอีกนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ดูเหมือนว่าจะไหลเข้าหา low เดิมที่อยู่ประมาณ 1,250 นะคะ ซึ่งถ้าดูจากเครื่องมือถึงแม้ว่าจะ oversold แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาส่งสัญญาณซื้อหรือว่าจะฟื้นตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้โอกาสทางลงแค่ low เดิมนะคะ ก็คือเป็นแนวรับที่ประมาณสัก 1255 ถึง 1250 นะคะ ถ้าหากว่าลงมาแล้วเนี่ยยังยืนไม่ได้คิดว่าถอยออกไปเลยนะคะ ไปเที่ยวไปเลยดีกว่านะคะ แต่ถ้า rebound เนี่ยนะคะ เราก็ แนวต้านก็จะปรับลดลงนะคะ จาก 1,300 ก็จะเหลือลงมาที่ประมาณสัก 1275 กับ 1285 จุดนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว KTB นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า ราคาขยับออกด้านข้างนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับเป็นการพักตัวเพื่อรอที่จะไปต่อนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ย ถ้าดูจาก Stochastic จะเห็นว่ายังให้ค่าบวกต่อเนื่องนะคะ ส่วน MACD เนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แรงซื้อก็ไหลเข้ามาหนังหนาแน่นนะคะ พอจะเก็งกำไรหรือว่าลุ้น rebound กันได้นะคะ รับที่ 16.3 ต้านประมาณ 17.1 ถึง 17.4 แล้วก็ cut loss ที่ 16 ค่ะ ถัดมาเป็นตัว SAWAD นะคะ SAWAD นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แข็งแรงกว่าตลาดนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีการพักตัวนะคะตาม pattern เนี่ยก็เป็นแค่การพักแบบ sideway ในกรอบกว้างๆ พอให้เก็งกำไรได้นะคะ ถึงแม้ว่าทิศทางตอนนี้ยังชี้ไม่ได้ว่าจะขึ้นจะลง แต่อย่างน้อยก็สามารถ trading ในกรอบ sideway ได้นะคะ โดยที่มีแนวรับ 46 บาท แนวต้านนะคะประมาณ 48.5 กับ 50 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 45 บาทสลึงค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น WHA นะคะ WHA นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า pattern จะคล้ายๆกับตัว KTB นะคะ คือขยับขึ้นมาแล้วก็พักตัวด้านข้าง 2-3 วันนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะมี EMA 25 กดราคาเอาไว้ แต่ว่าถ้าดูจากเครื่องมือที่เห็นการฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับทั้งตัว Stochastic แล้วก็ MACD เนี่ยคิดว่านะคะ น่าจะทะลุหรือว่า break ตัวเส้นแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ไม่ยากนะคะ รับอยู่ที่ 2.80 บาทนะคะ ต้านแรกก็คือ 296 นะคะ ถัดไป 306 แล้วก็ cut loss ที่ 2.74 บาท ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ